สกายริมคือหนึ่งในพื้นที่ของอาณาจักรเทมเรียลบนโลกที่เรียกว่าเพนเนตนิมปกครองโดยจักรวรรดิอิมพีเรียลอาณาจักรเทมเรียลเกิดจากการรวบรวมแผ่นดินแคว้นต่างๆให้เป็นปึกแผ่นของจักรพรรดิไทเบอร์เซปทิมนอกจากการรวมแผ่นดินแล้วจักรพรรดิไทเบอร์เซปทิมยังเป็นมนุษย์ที่สร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ตลอดช่วงชีวิตจนเมื่อล่วงลับไปแล้วเหล่าประชาชนก็ได้บูชาเขาในฐานะทารอสเทพสงครามผู้สร้างจักรวรรดิเทมเรียลย้อนกลับไปตอนที่จักรพรรดิไทเบอร์เซปทิมหรือทารอสยังมีพระชนชีพอยู่กลุ่มนักล่ามังกรโบราณจากทวีปอาคาเวียที่เรียกตัวเองว่า The Blade นักล่ามังกรกลุ่มนี้มักจะทำหน้าที่เป็นองครักษ์ให้กับดราก้อนบอลในแต่ละรุ่นเสมอเมื่อดราก้อนบอลชื่อทารอสรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นและขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งอาณาจักรเทมเรียล The Blade จึงทำหน้าที่เป็นองครักษ์ขององค์จักรพรรดิแห่งเทมเรียสืบมารุ่นต่อรุ่นแสนนานจนมาถึงเหตุการณ์มหาสงครามที่ทอมอบุกไซโลดิลและแฮมเมอร์ฟิลด์พร้อมกันจนต้องทำสนธิสัญญาสงบศึกดังที่กล่าวในตอนแรกด้วยความที่เดอะเบลดเป็นนักรบที่มากฝีมือแถมยังมีสมาชิกที่เยอะพวกทอมอจึงได้ถือโอกาสในตอนที่จักรวรรดิกำลังอ่อนแอทำการกวาดล้างพวกเดอะเบลดไม่ให้นักรบกลุ่มนี้มาเป็นภัยแก่ตนในภายหลังเดอะเบรดหลายคนล้มตายบางคนสูญหายประวัติของพวกเขาถูกลบออกจากประวัติศาสตร์เหลือเพียงไม่กี่คนที่รู้เรื่องราวของนักล่ามังกรผู้รับใช้ดราก้อนบอลกลุ่มนี้ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมรักกี้คนดีคือคนรักแมวในคลิปเนื้อเรื่อง The Elder Scrolls Skyrim ตอนที่สองเรื่องราวจะเป็นยังไงไปดูกันเลย จากการเดินทางที่แสนยาวไกลในที่สุดก็มาถึงไฮฮอตราวิหารภูเขาสูงที่จำศีลของเหล่าเกรเบียดนักบวชเคราเทาเสียทีเมื่อทดสอบจนแน่ใจว่าเราคือดราก้อนบอลตัวจริงอาจารย์เอ็นเกียหนึ่งในนักบวชเคราเทาก็แนะนำตัวก่อนจะสอนภาษามังกรแรงกระแทกขั้นที่สองให้แก่เรา และอาจารย์โปบุริกับภาษามังกรที่จะทำให้เราทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เมื่อจบทั้งสองวิชาแล้วอาจารย์เอ็นเกียก็ได้ขอให้เราไปนำแตรแห่งยาเก้นกลับมาไว้ที่วิหารแห่งนี้ซึ่งไอ้แตรเจ้าปัญหานี้น่าจะถูกเก็บซ่อนไว้ในสุสาน Ancient Fan of Ustengrav เมื่อไปถึงสุสานและบุกเข้าไปจนถึงที่ที่น่าจะเป็นที่ซ่อนแตรแห่งยาเก้นแตรแห่งยาเก้นถูกแทนที่ด้วยจดหมายฉบับหนึ่งมีความว่าถึงดราก้อนบอลฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณรีบมาแบบด่วนที่สุดเช่าห้องใต้ดินที่โรงแรมสลิปปิ้งเกนในริเวอร์วูดฉันจะไปพบคุณที่นั่นจากเพื่อนจดหมายที่อาจจะเป็นของคนที่เอาแตรแห่งยาเก้นไปทำให้เราต้องไปตามนัดในจดหมายอย่างเลี่ยงไม่ได้เพราะต้องไปเอาแตรเจ้าปัญหานี้คืนให้นักบวชเขาเทานั่นเอง เมื่อมาถึงโรงแรมสลิปปิ้งเกนจัดการเช่าห้องใต้ดินกับเดลฟินคนดูแลโรงแรมแต่เดลฟินก็ปฏิเสธและเปิดห้องธรรมดาให้เราและเมื่อเข้ามาในห้องธรรมดานั้นเดลฟินก็เผยให้เรารู้ว่าเธอเองนั่นแหละที่เป็นคนวางจดหมายนัดพบไว้ให้เราก่อนจะพาเราไปที่ห้องลับใต้ดินที่อยู่อีกด้านเธอยึกยักไม่คืนแตรแห่งยาเก้นให้เพราะไม่เชื่อว่านักบวชเขาเทาจะคิดถูกเรื่องที่เราเป็นดราก้อนบอลตัวจริงและตัวเรานี้อาจจะเป็นละครตบตาของพวกโทโมหลอกให้ชาวบ้านเชื่อว่าเราเป็นดราก้อนบอลตัวจริงก็เป็นได้เธอบอกให้เราไปฆ่ามังกรและดูดวิญญาณเพื่อพิสูจน์ตัวเองแถมยังให้พิกัดสุสานมังกรที่อาจจะฟื้นคืนชีพมาในไม่ช้านี้ให้เราไปจัดการก่อนจะคืนแตรแห่งยาเก้นให้เรา ก่อนจะไปฆ่ามังกรตามคำขอของเดลฟินก็ต้องเอาแตรตามภารกิจไปคืนให้นักบวชเขาเทาเสียก่อนเมื่อได้แตรแห่งยาเก้นมาแล้วนักบวชเกรเบียดก็ได้สอนภาษามังกรกระแทกขั้นสูงให้เราเป็นคำสามพยางค์ตะโกนว่าฟูดโลดะซึ่งเป็นพลังกระแทกที่ทรงพลังแม้แต่ยักษ์ตัวใหญ่ก็ยังต้องปลิว เมื่อเรียนจบแล้วเหล่านักบวชก็เรียกเราว่าโดวาคินหรือดราก้อนบอลในภาษามังกรนั่นเองพร้อมยังบอกอีกว่าเราสามารถมาที่ไฮฮอตราวิหารภูเขาสูงได้ตามที่เราต้องการประตูวิหารแห่งนี้จะเปิดให้โดวาคินเสมอเป้าหมายต่อไปคือสุสานมังกรเพื่อพิสูจน์ความเป็นดราก้อนบอลตามคำขอของเดลฟิน เมื่อไปถึงก็ได้พบกับมังกรสีดำทมิฬตัวเดียวกับที่บุกเฮลเกนลานประหารในตอนแรกมังกรตัวนั้นพูดเป็นภาษามังกรราวกับร่ายคาถาอะไรสักอย่างก่อนจะเปล่งเสียงดังสะเทือนไปทั้งแผ่นดินสุสานมังกรพังทลายศพมังกรที่หลับไหลก็ตื่นขึ้นเดลฟินที่ซุ่มอยู่ใกล้ๆก็เปิดเผยตัวมาช่วยสู้เมื่อจัดการมังกรเจ้าปัญหาได้แล้วพอได้เห็นการดูดวิญญาณมังกรของเราเดลฟินจึงเผยว่าเธอคือสมาชิกคนสุดท้ายของ The Blade ซึ่ง The Blade นี้คือกลุ่มนักล่ามังกรที่คอยรับใช้ดราก้อนบอลในอดีตกาลและตลอด สองร้อย ปีที่ผ่านมานับจากดราก้อนบอลคนสุดท้ายเหล่า The Blade ก็ออกตามหาดราก้อนบอลคนต่อไปมาตลอดและในตอนนี้ในตอนที่มังกรในอดีตฟื้นคืนกลับมาเดลฟินสมาชิก The Blade คนสุดท้ายในที่สุดก็พบเราที่เป็นดราก้อนบอลคนใหม่ เพื่อจัดการเหล่ามังกรให้สิ้นซากแผนของเธอในขั้นแรกก็คือให้เราไปขโมยเอกสารลับที่อยู่ในสถานทูตของพวกโทรมอโดยเดลฟินจะส่งสายลับชาววูดเอลที่ชื่อเมลบอนเข้าไปในนั้นด้วยเพื่อสนับสนุนด้วยความที่ว่าสถานทูตแห่งนี้จะมีงานเลี้ยงเล็กๆอยู่ภายในจึงไม่ยากที่จะปลอมตัวเข้าไปโดยก่อนที่จะเข้าไปก็ต้องฝากอาวุธที่จำเป็นให้กับเมลบอนซึ่งเขาจะสามารถลักลอบนำอาวุธเข้าไปให้เราด้านในได้เพราะแขกในงานจะห้ามพกอาวุธเข้าไปและเราต้องปลอมตัวเป็นแขกที่ว่านั้นที่หน้ารถม้าที่จะพาเราไปส่งที่สถานทูตเดลฟินก็เตรียมชุดแขกในงานเลี้ยงไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว เอเลเว่นทูตโทโมประจำสกายริมก็เข้ามาต้อนรับ เธอแนะนำตัวพร้อมยังถามชื่อเสียงเรียงนามของเรา ซึ่งสมุดรายชื่อแขกที่จะมาในงานเดลฟินก็ได้แอบสอดไส้ชื่อเราเข้าไปแล้ว จึงไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้น และเมลบอนสายลับของเราก็ปลอมตัวมาเป็นบาร์เทนเดอร์ของงานนั่นเอง เมื่อได้เหล้าชั้นดีมาจากเขา และส่งให้ขี้เมาแถวนั้น เสียงเอะอะของขี้เมาก็เปิดช่องให้เราและเมลบอนลอบเข้าไปด้านในของสถานทูต เมลบอนพาเราไปที่หีบที่เขาเก็บอาวุธที่เราฝากเข้ามา เมื่ออาวุธพร้อมก็ถึงเวลาบุกสถานทูตเพื่อขโมยเอกสารลับที่ว่านั้นสักที เมื่อพบเอกสารลับเจ้าปัญหา มันก็คือข้อมูลส่วนตัวของเดลฟิน และอูฟิกสตอมโคกผู้นำของฝ่ายกบฏนั่นเอง และที่น่าสนใจก็คือในเอกสารนั้นอูฟิกสตอมโคกได้มีการติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกับพวกทอมอแบบลับๆ การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกับพวกทอมอที่สั่งห้ามบูชาเทพที่เขานับถือ จนเป็นที่มาของฝ่ายกบฏแยกดินแดน หรือว่าอูฟิกสตอมโคกนั้นอาจจะไม่ได้คิดศรัทธาต่อเทพทารอส แต่ใช้ศรัทธาของชาวบ้านปลุกระดมคนเพื่อแยกดินแดนขึ้นเป็นใหญ่ในสกายริม แต่ตอนนี้ก็ได้แค่เดา เพราะข้อมูลแค่นี้ไม่สามารถจะฟันธงได้ อูฟิกอาจจะแลกเปลี่ยนข้อมูลหลอกให้ทอมอตายใจและตลบหลังแทงก็เป็นได้ใครจะไปรู้ และใจความสำคัญของเอกสารทั้งสามใบนี้คือทอมอกำลังตามหาชายที่ชื่อว่าเอสเบิร์น เมื่อเดลฟินได้ยินชื่อนั้นก็ตกใจ เมื่อรู้ว่าเอสเบิร์นยังไม่ตาย ซึ่งเอสเบิร์นคนนี้คือสมาชิกอีกหนึ่งคนของ The Blade ที่เพิ่งรู้ว่ายังมีชีวิตอยู่เมื่อกี้นี้จากปากเรา เพราะเชื่อว่าคนของ The Blade จะมีข้อมูลต่างๆของมังกรที่พากันตื่นขึ้นมาตัวแล้วตัวเล่า เพื่อป้องกันภัยอันตรายที่เกิดขึ้น โทโมจึงตามล่าคนของ The Blade ที่เหลืออยู่ และคนคนนั้นก็คือเอสเบิร์นที่เราและเดลฟินกำลังพูดถึง เป้าหมายต่อไปคือ Red Way ทางรูหนูในเมืองริปเตนค้นหาและช่วยเหลือเอสเบนสมาชิก The Blade อีกคน เมื่อไปถึงริปเดนผ่านทางรูหนูใต้ดินฝ่าโจรกระจอกจนมาถึงบาร์เหล้าแห่งหนึ่ง เมื่อถามหาเอสเบิร์นเจ้าของบาร์ยึกยักไม่ยอมตอบขอร้องก็แล้วสุดท้ายก็ต้องยัดเงิน เจ้าของบาร์จึงยอมบอกว่ามีคนแก่คล้ายๆ คนที่เราตามหาอยู่ ที่ทางรูหนูด้านในลึกเข้าไปอีก ชื่อทางรูหนูรังกระต่าย เมื่อเข้าไปเราจะได้เจอกับเหล่าทหารของพวกโทโมที่กำลังตามหาเอสเบิร์นเหมือนกันเข้าขัดขวางเมื่อพบเอสเบิร์นเขาได้เล่าให้เราฟังถึงภัยอันตรายจากมังกรสีดำทมิฬตัวนั้น ตัวเดียวกันกับที่บุกเฮลเกนลานประหาร ตัวเดียวกันกับที่ปลุกมังกรในสุสานให้ฟื้นคืนจากความตาย เขาเรียกมันว่าอาดูอิน อาดูอินคือมังกรชั่วร้าย การตื่นของมันนั้นคือสัญญาณของวันสิ้นโลก มีเพียงแต่ดราก้อนบอลเท่านั้นที่จะหยุดมันได้ เมื่อรู้ว่าเราคือดราก้อนบอลความหวังของมนุษยชาติก็จุดประกายขึ้น เอสเบิร์นจึงขอให้เราพาไปหาเดลฟิน เพื่อนสมาชิกเดอะเบลดที่เหลืออยู่ทันที เมื่อสองเดอะเบดประชุมแผนกำจัดอาดูอินก็สรุปได้ว่าต้องไปที่วิหารสกายฮาเวนซึ่งวิหารแห่งนั้นคือสถานที่รวบรวมบันทึกข้อมูลต่างๆของมังกร รวมทั้งคำทำนายต่างๆอีกมากมายทำให้พอจะเดาได้ว่าวิหารสกายฮาเวนอาจจะมีบันทึกวิธีปราบอาดูอินให้เราได้อ่านก็เป็นได้ ประตูด้านหน้าวิหารจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อหยดเลือดของดราก้อนบอลลงในสัญลักษณ์ เมื่อเข้าไปด้านใน เอสเบิร์นสะดุดกับรอยสลักบนแผ่นหิน ใจความของรอยจารึกนี้ คือวีรบุรุษในรอยสลักนี้ใช้พลังแห่งเสียงภาษามังกร ตะโกนใส่อาดูอินจนร่วงลงจากฟ้า ภาษามังกรคำนั้นคืออะไร เดลฟินเสนอว่าพวกเกรเบียดนักบวชเคราเทาน่าจะรู้คำคำนั้น เป้าหมายต่อไปคือไฮฮอตราวิหารภูเขาสูงเพื่อไปเรียนสุดยอดวิชาภาษามังกรที่จะทำให้มังกรร่วงจากฟ้ากับเกรเบียดนักบวชเคราเทาปรมาจารย์แห่งเสียงขั้นสูง เพื่อจัดการกับอันดูอินพญามังกรดำที่หมายจะกลืนกินโลกทั้งใบ กด Subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไปหรือดูคลิปอื่นๆ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ส่วนคลิปนี้ผมลักกี้คนดีคือคนรักแมว สวัสดีครับ